อ้าวโอเคขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะไม่ใช่ดีมารีวิวแอปเกม Royal Casino นะครับผมก็เป็นเกมที่โหลดได้ผ่านทั้ง iOS และ Android นะครับผมสามารถหาโหลดได้ทาง Play Store นะครับผมพิมพ์คำว่า Royal Casino ใน Play Store ก็เจอแล้วครับผม หรือถ้าคุณโหลดผ่านลิงก์ของกระผมคุณก็จะได้รับ หนึ่งแสน ชิปไปฟรีๆเลยอ่ะก่อนอื่นเรามาดูวิธีการสมัครกันก่อนนะครับผมก็จะมีอยู่สองประเภทคือ Facebook และ ไลน์ ส่วนตัวของกระผมแล้วผมล็อกอินผ่าน ไลน์ นะครับผมอ่ะมีกดโหลดไปไอ้กดดาวกดล็อกอินไป <laughs> พูดผิดขออภัยด้วยนะครับผม จากนั้นก็อ่านรายละเอียดต่างๆนะครับผมแล้วก็กดอนุญาต ก็เรารู้จักกันในเกมยิงปลาแหละนะครับคุณผู้ชม <laughs> วิเสียงเกมดังไปหน่อยเดี๋ยวผมขอลดเสียงเกมสักครู่นะ ตัวเกมก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นสปินนะครับผมลุ้นรับบัตร TrueMoney น่าจะทุกวันเลยนะ ผมเห็นว่ามีสุ่มทุกวันเลย อ่า ได้รับแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นหมุนอีกรอบหนึ่ง หมุนฟรีไหมเนี่ย ไม่ใช่ละ <laughs> อันนี้ก็เป็นชิปที่ผมมีอยู่ในเกมนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเกมให้เราดาวน์โหลดกันเต็มไปหมดเลย ส่วนใครที่ล็อกอินหรือว่าสมัครมาทางลิงก์ของของกระผมนะครับ ก็จะมีชิปให้ หนึ่งแสน ชิปจากตรงนี้กล่องจดหมาย ประมาณนี้เลย เรามาดูในส่วนของร้านค้ากันบ้างดีกว่า ร้านค้าก็จะเป็นชิปให้เติมนะครับผมก็ผมแนะนำให้เติมเป็น วี พี สาม วี พี สาม แล้วเราก็เอาแบบมาแลกของฟรีได้เต็มไปหมดเลยครับผม ใครที่มีตังค์หน่อยก็ไปแลกเป็นแบบ พวก ยังไงดีครับผม เอาไปซื้อเป็น วี พี แบบขั้นสูงๆเลยดีกว่านะครับ มันจะแลกชิปได้เยอะกว่านี้อีก อืม แล้วเราก็ยังสามารถเข้าเล่นร้านพวกแบบที่มันเป็นร้าน วี พี ได้ด้วยครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าแลกของรางวัลนะครับ มีบัตร True Money ด้วยนะ ปกติมีบัตร True Money นะครับ แต่วันนี้ไม่มีนะ วันจันทร์ถึงศุกร์ก็มีแน่นอน ตรงนี้ก็เป็นโปรโมชั่นของเขานะครับผมทางด้าน Royal Casino ก็คุ้มนะ ยี่สิบเก้า บาทจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ก็จะลืมไปเติมกันด้วยนะครับผม ส่วนในด้านนี้ก็จะมีของเป็นเกมต่างๆนะครับ หาดาวน์โหลดกันได้นะครับ โหลดในเกมพื้นที่ไม่เยอะนะผมเนี่ย นิดเดียวเอง ก็โหลดแค่แป๊บเดียวนะครับผม ส่วนเกมที่ฮิตที่สุดก็น่าจะเป็นเกมยิงปลาแหละ เดี๋ยวผมพา เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูนะ เดี๋ยวขอรีวิวก่อนละกัน แพ็กเกจรายวัน อ่า อันนี้คือของขายดีนะครับผม ยิ่งเติมเยอะยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นรับพวก บัตร True Money พวกเงินในเกมนะครับ สามารถเอาชิปในเกมเนี่ยไปแลกเป็นเงินจริงได้ด้วยการส่งชิปนะครับ ให้กับทางแอดมินนะ นี่เลย ประมาณนี้ แล้วก็ใครที่อยากติดตามข้อมูลข่าวสารก็ติดตามได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ในลิงก์ใต้คลิปนะครับผม เดี๋ยวเราไปเล่นเกมยิงปลากันดีกว่า ผมเล่นแค่นี้พอ นี่ผมเล่นแค่หนึ่งชิป ก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ผมแนะนำให้ใช้เป็นสองนะแล้วก็ยิงเป็นออโต้นะผม หาชิปง่ายครับหาชิปง่ายมากเลยเกมนี้หาชิปง่าย เห็นไหมทุกคนดูดิเห็นไหมดูดิดูดิเป็นงานชิปผมแป๊บเดียวขึ้นแล้วเห็นไหม ดูดิง่ายปะ ประมาณนี้นะผมนะผมขอออกแล้วผมมารีวิวให้ดูเฉยอันนี้ ก็ใครที่เก็บสะสมครบหนึ่งล้านชิปแล้วสามารถเอาหนึ่งล้านชิปเนี่ยไปแลกเงินกับแอดมินได้นะผมด้วยการส่งชิปให้แอดมินหนึ่งล้านชิปจะได้เงินหนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็ไปแลกกับแอดมินแลกยังไงกดส่งของขวัญนะครับผม จากนั้นคุณก็เข้ามาที่ตรงนี้จะมีไลน์แอดมินก็ add ไปนะผมแล้วก็เขียนว่าส่งมาขายชิปมาส่งชิปอะไรผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปจากเพียงเท่านี้ไปแล้วผมบ๊ายบายนะครับผมก็เดี๋ยวก็ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปให้นะครับผม ไปแล้วบ๊ายบายทุกคน